พิน รถขายกับข้าวมาน่ะพินจะซื้ออะไรเก็บไว้ไหม
อ๋อ ฉันว่าจะซื้อมะละกอพอดีพี่ สวย เอาอะไรเปล่า
ไม่อะ
โอเค พี่พุธฝากดูแกงด้วยนะพี่
โอ้โห เฮ้ยน้ำย่อยมาเลย
<coughs> แหมพี่พุธ พี่พุธได้ยินว่าวันมะรืนพี่มีงานเหรอ เอ้า ถามก็ไม่ตอบ
พี่ซื้อต้มหูมาให้ ชอบไหม
ชอบสิ แต่ว่า ฉันอยากได้แบบที่มันมีห้อยๆอ่ะ ที่มันเป็นยาวๆอ่ะพี่
ถ้างั้นคราวหลังเนี่ย นี่ต้องไปเลือกเองแล้วนะ เพราะว่าพี่เนี่ยเลือกเครื่องประดับผู้หญิงไม่ค่อยเป็น
จริงเหรอ
จริงสิ
ไม่เชื่อหรอก
สวยไหม
สวย พี่เทิด ใครมา
อยู่เงียบๆนะ ไงวะไอ้พุทธ
ไม่มีอะไรอ่ะ กูแค่เบื่อเบื่อวะ มึงทำอะไรอยู่เนี่ย กินเหล้ากัน
ชวนกูกินเหล้า นี่ แดดยังไม่หุบเลยนะเว้ย วันนี้มึงไปอยากกินเหล้าอะไรมาวะ เฮ้ย มึงมีปัญหาอะไรเนี่ย เล่าสู่กันฟังได้นะเว้ย
ไม่มีอะไรอ่ะ กูแค่เบื่อเบื่อวะ
เอางี้ เงิน หรือว่าเรื่องผู้หญิง มีไม่เยอะหรอกเว้ยผู้ชายอย่างเราอะ
ฮัลโหลก้อย
เจนทำอะไรอยู่อ่ะ
เปล่าไม่ได้ทำอะไร
แล้วนี่แกหายหน้าหายตาไปไหนมาสามสี่วันนะฮะ งานพี่ก๊อฟแกก็เบี้ยวเขานี่เขาฝากด่าแกจนฉันหูชาไปหมดแล้วเนี่ย เป็นไรหรือเปล่าอะเจน
ฉันไม่ได้เป็นอะไร
รับลมคมในตลอดเลยนะแกเนี่ย
เออธนาก้อยเท่านี้ก่อนนะฉันไม่ว่าง ช่วงนี้มีอะไรก็ไลน์มานะบางทีฉันไม่รับโทรศัพท์ แค่นี้นะ
สนับสนุนโดย เดอะมอลล์ กรุ๊ป
มึงต้องทำของใส่มันแล้วแหละ
กูทำให้มึงได้นะเว้ย
กูไม่ยุ่งนะเว้ยเรื่องบ้าๆแบบเนี้ย
พี่ดวงตั้งสติหน่อยนะ พี่ดวงนี่ฉันเองนะ